มาอาจจะสวยแป้ อืม ไม่ ไม่ อื้อฮือ
วันนั้นไปกินข้าวก็บังเอิญเหลือเกิน
ใช่ ๆ ๆ ตกลงมันสวยไหมคะน้องเป้ เธอดูใน ใน ในกล้องอะ
สวยค่ะ
เหรอ เพราะว่าพี่มองไม่ค่อยเห็น แต่พี่มองว่าฟ้าสวยมาก
ใช่ แผ่นมัน แผ่นฟ้ามันสวย
อืม เค คือ คือพี่ก็มีมุมขอบคุณอะนะว่า อย่างน้อย ๆ เอ่อ พี่ออกบ้านทั้งวันน่ะ เตรียมอาหารไว้อะไรไว้ ไม่ต้องตัวติดกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะ อันนี้พี่ก็โอแล้ว
อืม
อืม พี่รู้สึกว่าอันนี้มันก็คือของขวัญแล้ว พอแล้ว